Like Nastya.
ไม่ไม่ ไม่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 
เสียงใครอะ
ฉันเองฉันเองแตงโม
หรือจะเป็นเสียงแตงโม เอ๊ะเป็นไปไม่ได้แตงโมพูดไม่ได้
มีคนร่ายมนต์ใส่ฉันแต่ช่วยถอนมันได้ไหม
โอเค รอแป๊บ
อืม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 หวัดดี ใครน่ะ ฉันเองแตงโม แตงโมเหรอ เออเออเฮ้ยเธอไปไหนน่ะโอ้
พ่อพ่อกลัวเหรอ
ไม่พ่อแค่นอนพัก
หนังสือเวทมนต์ต้องช่วยได้แน่
โอ้เยี่ยมเลย
อืมลองดูกัน เออ one two three
ไม่
อ่ะอ่ะโทษทีโทษที อ่ะอันนี้แหละ one two three
ไม่
โทษทีโทษที อ่ะ one two three
ไม่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รู้แล้ว ชอบไหมล่ะ
โอ้ใช่เย่
ต้องเติมปากด้วย
ฉันชอบมันดีขึ้นเยอะขอบคุณนะ
ฮะคิดอะไรออกแล้วรอแป๊บหนึ่ง
โอ้โอ้ฉันจะล้มแล้วโอ้โอ้ไม่นะโอ้โอ้
Uh-oh.
นี่นาย ฉันล้มลงน่ะตั้งฉันขึ้นได้ไหมอ๋อฮะโอ้
ฮะ
จะทำให้เขากลัว
กลัวก็บอกมาสิ
ไม่พ่อแค่นอนพัก ทุกคนไม่เอาหน้าช่วยฉันทีเธอต้องเปิดฉัน
อ่ะโอเค อืออืออืมพ่อคะช่วยด้วย
อืมโอเค
อืม
ใช่ใช่ใกล้แล้ว ไงพวก เออเออวิ่ง เฮ้ยรอฉันด้วย
พ่อคะนั่นมันอะไรกันน่ะ
เฮ้ย หวัดดี
วิ่ง
เออ เฮ้ย อืม หวัดดีพวก ฮะ
เฮ้ยไปแล้ว
เฮ้ยพวกช่วยฉันที
ช่วยฉันด้วย
ฉันด้วย
ฮะ
โอ้
พอเนี่ยนะ บายบาย Next video.
นาสยา
จ้าเอ๋
ทำความสะอาดห้องซะและทำการบ้านด้วย ฮึม สวัสดี
ฮะ เย้ นี่ทำการบ้านให้หน่อยได้ไหม เอาอีก เอาอีก เอาชุดอีก เอาอีก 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 พอแล้วล่ะ อือฮึ นี่ ทำของหวานเยอะๆเลย เอาอีก เอาอีก นี่ อย่าหยุดสิ อืม นี่ นี่ นี่อืมเสียแล้วเหรอ Uh-oh. โอ้ยโอ้ย อ๋อไม่นะ เอ้ย นี่ฉันกลายเป็นรถไปแล้วเหรอ อ้า อ้าฝันเหรอ ฝันเหรอ ฝันไปใช่ไหม เฮ้ย เพื่อนๆ คะ เราต้องเก็บห้องให้เรียบร้อยโอเคไหม bye bye Next video.
อ่า
โทษค่ะ เดี๋ยวหนูช่วยนะคะ อืม อ้าว
ขอบคุณมากนะ
ยินดีค่ะ คุณพ่อต้องการความช่วยเหลือ Super Nastya Time วูอือฮึ หนูไปช่วยเองค่ะ อืมฮึ
ขอบคุณนะ
อ่ะยินดีค่ะ บาย
ฉันต้องเรียกซูเปอร์นาสยา นาสยาช่วยด้วย
ถ้าต้องการความช่วยเหลือล่ะ ซุปเปอร์นาสยาวู้ฮู้ ซุปเปอร์นาสยาวู้ฮู้
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
พ่อคะ หนูต้องการความช่วยเหลือ ด่วน
กำลังไป อืม
นี่พ่อหายไปไหนเนี่ย
อืม ฮ่า โอเค ใครต้องการความช่วยเหลือ
ไม่เป็นไรแล้วค่ะพ่อ
อืม